สวัสดีค่ะเจ้าเราจัดกิจกรรมของเราแล้วนะคะเป็นเจ้าจัดการเอคิงดากอนนะคะกติกาค่ะฝากเงิน100 บาทต่อบิลนะคะได้ลุ้นรางวัลค่ะ50 บาทนะคะ15 รางวัลค่ะ user ที่1นะคะ 91Q ค่ะ JTI ค่ะ XGF ค่ะ VKU ค่ะ AGT ค่ะ PZ7 ค่ะ 3GH ค่ะ 5RP ค่ะ BI3 ค่ะ SN6 ค่ะ EFP ค่ะ UPL ค่ะ VFP ค่ะ PC1 ค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ 6Z9 ค่ะ รางวัลต่อไปนะคะรางวัลจากที่หน้าก็ค่าย918คิสนะคะกติกาค่ะฝากเงิน200 บาทต่อบิลได้ลุ้นรางวัล50 บาท15 รางวัลค่ะ97497ค่ะ 75064ค่ะ22765ค่ะ225 939ค่ะ44853ค่ะ95245ค่ะ15594ค่ะ65510ค่ะ34663ค่ะ97421ค่ะ63015ค่ะ43463ค่ะ23652ค่ะ 28543ค่ะ 54512ค่ะ รางวัลต่อไปนะคะรางวัล Dragon Fortune นะคะค่ายคิง168นะคะกติกาค่ะฝากเงิน200 บาทต่อบิลได้ลุ้นรางวัล500เครดิต15รางวัลนะคะ9235ค่ะ13131ค่ะ1760ค่ะ4506ค่ะ16089ค่ะ3396ค่ะ19940ค่ะ4918ค่ะ19959ค่ะ17528ค่ะ1568ค่ะ17189ค่ะ14228ค่ะ1047ค่ะ user สุดท้ายค่ะ8053ค่ะ แอดมินจำคุณ user นะคะแอดมินขอบคุณ user ที่มาเติมเงินกับเรานะคะฝากมากมีสิทธิ์มากนะคะให้บริการฝากถอน24 ชั่วโมงค่ะไม่ได้มั่นคงปลอดภัย100%นะคะสวัสดีค่ะ